เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบห้านาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะคุยทูตโอมานค่ะส่งเสริมความร่วมมือสองประเทศผลักดันความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจเพิ่มมูลค่าการค้าและการลงทุนค่ะ นายอิซาอับดุลเลาะห์ยาบินอัลอาลาวีเอกอัครราชทูตรัฐสุลต่านโอมานประจำประเทศไทยเข้าเยี่ยมคารวะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ค่ะโดยนายกรัฐมนตรีกล่าวต้อนรับและยินดีที่ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศมีความใกล้ชิดพร้อมเชื่อมั่นว่าเอกอัครราชทูตจะสามารถสืบสานส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศตลอดจนผลักดันให้เกิดความร่วมมือในสาขาที่ไทยกับโอมานมีผลประโยชน์ร่วมกันทางด้านการท่องเที่ยวยางพาราอาหารฮาลาลการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและสาธารณสุขค่ะด้านเอกอัครราชทูตรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้ดำรงตำแหน่งในประเทศไทยพร้อมยืนยันที่จะสานต่อความสัมพันธ์และความร่วมมือในทุกมิติหวังว่าไทยและโอมานจะใช้ประโยชน์จากความตกลงที่มีร่วมกันนำไปสู่การลงมือปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งความตกลงทางด้านสาธารณสุขแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแนวทางการปฏิบัติร่วมกันในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะโอกาสนี้นะคะทั้งสองฝ่ายได้หารือถึงความร่วมมือทางเศรษฐกิจต่างเห็นพ้องว่าไทยและโอมานต่างเป็นพันธมิตรด้านการค้าและการลงทุนที่สำคัญของกันและกันจึงควรใช้ความสัมพันธ์อันดีนี้นะคะผลักดันความร่วมมือด้านเศรษฐกิจให้เกิดผลเป็นรูปธรรมและเพิ่มมูลค่าการค้าและการลงทุนระหว่างกันค่ะ สำหรับความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวนะคะทั้งสองฝ่ายยินดีที่ไทยเป็นเป้าหมายที่สำคัญของชาวโอมานในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนายกรัฐมนตรีกล่าวค่ะว่าไทยกำลังพิจารณาปรับลดจำนวนวันในการกักตัวจากเดิม สิบสี่ วันเหลือ สิบ วันและผ่อนคลายมาตรการต่างๆมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อกันที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะเดินหน้าจัดกิจกรรมเจรจาธุรกิจออนไลน์ขยายการค้าอย่างต่อเนื่องตามแผนงานของทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะ นายสมเด็จสุสมบุญนะคะขออภัยค่ะนายสมเด็จสุสมบูรณ์นะคะอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าทางกรมได้มีการจัดกิจกรรม Business Matching Online ค่ะระหว่างผู้ประกอบการไทยกับผู้นำเข้าจากต่างประเทศในสินค้าต่างๆที่มีศักยภาพเพื่อรักษาตลาดการส่งออกของไทยเอาไว้อย่างต่อเนื่องค่ะโดยในช่วงเดือนมีนาคมนะคะสามารถเจรจาการค้ากับหลายประเทศสร้างความตกลงการค้าในช่วงหนึ่งปีกว่า หก ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทค่ะทั้งนี้การเจรจาการค้าแบบออนไลน์รวมถึงงานแสดงสินค้าในรูปแบบของไฮบริดนะคะคือผู้ประกอบการไม่จำเป็นต้องเดินทางไปในต่างประเทศถือเป็นหนึ่งใน สิบสี่ แผนงานของกระทรวงพาณิชย์ในปีนี้ซึ่งถือเป็นแผนแม่บทในการทำงานร่วมกันของกระทรวงพาณิชย์ให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้มีการจัดกิจกรรมในรูปแบบของการแสดงสินค้าทั้งออฟไลน์และออนไลน์มาอย่างต่อเนื่องตามแผนมั่นใจจะสามารถสนับสนุนการค้าของประเทศให้ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นได้ค่ะ ปิดท้ายที่ล่าสุดนะคะศาลอาญาค่ะเลื่อนไต่สวนขอปล่อยตัวโตโต้เป็นวันพรุ่งนี้ค่ะโดยศาลขอหลักฐานจากตำรวจที่บ่งชี้ว่าผู้ต้องหาสวมเสื้อเกราะในวันที่ถูกจับกุมค่ะ ศาลอาญารัชดาไต่สวนคำร้องขอปล่อยชั่วคราวนายปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้แกนนำกลุ่มวีโวตกเป็นผู้ต้องหาคดีอั้งยี่จากการถูกจับกุมเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันเดียวกับเหตุการณ์ชุมนุมของกลุ่มรีเดมหน้าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกและไม่ได้รับการประกันตัวในชั้นฝากขังโดยศาลนัดไต่สวนคำร้องขอให้ปล่อยชั่วคราววันนี้พนักงานสอบสวนผู้ต้องหาที่หนึ่งและทนายผู้ต้องหาที่หนึ่งมาศาลค่ะศาลเปิดภาพวีดิทัศน์วัตถุพยานท้ายคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวฉบับลงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าเมเจอร์รัชโยธินปรากฏตามภาพว่าผู้ต้องหาที่หนึ่งไม่มีสัมภาระติดตัวและให้ความร่วมมือในการตรวจค้นจับกุมค้นได้เสื้อที่ผู้ต้องหาที่หนึ่งสวมใส่เจ้าพนักงานอ้างว่าเป็นเสื้อเกราะยุทธภัณฑ์ไม่พบวัตถุอื่นที่ตัวผู้ต้องหาที่หนึ่งและผู้ต้องหาที่หนึ่งให้ความร่วมมือในการตรวจค้นจับกุมไต่สวนพนักงานสอบสวนได้หนึ่งปากแล้วทนายผู้ต้องหาที่หนึ่งและพนักงานสอบสวนแถลงหมดพยานที่จะไต่สวนคงมีประเด็นขอให้พนักงานสอบสวนนำเสนอรายงานการตรวจพิสูจน์ว่าเสื้อที่ผู้ต้องหาที่หนึ่งสวมเป็นเสื้อเกราะตามกฎหมายยุทธภัณฑ์หรือไม่ในวันพรุ่งนี้ซึ่งพนักงานสอบสวนยินดีจะนำหลักฐานดังกล่าวมาเสนอต่อศาลพิเคราะห์แล้วให้เลื่อนไปนัดตรวจพยานนัดพิจารณาพยานเอกสารในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะหมายเรียกรายงานการตรวจสอบพยานวัตถุของผู้ต้องหาที่หนึ่งมาศาลและเบิกตัวผู้ต้องหาที่หนึ่งมาศาลด้วยค่ะ จบการเสนอข่าว สิบห้านาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น